มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปส่องบ้านหลังใหม่ของเน็ตไอดอลชื่อดังอย่างคุณหยาดพิรุณปู่หลุ่นนั่นเองค่ะ สำหรับคุณหยาดพิรุณนั้นเธอเป็นยูทูบเบอร์สาวจากจังหวัดเชียงใหม่ สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอมีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืนคือการคัฟเวอร์เพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับของคุณลิเดียสลันรัตน์หลังจากนั้นก็ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปมีงานเข้ามามากมายเช่นงานการแสดงงานโฆษณามีโอกาสไปออกรายการต่างๆด้วยตอนนี้เธอก็ทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหม่ให้กับตัวเองได้สำเร็จและบ้านของเธอนั้นจะสวยงามมากแค่ไหนเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของคุณหยาดพิรุณเป็นบ้านหลังแรกจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเธอได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมเป็นบ้านเดี่ยวที่เธอใช้เวลาในการทำงานเก็บเงินเพื่อให้ได้มันมาโดยมีมูลค่าถึง 10 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเธอโพสต์อินสตาแกรมเล่าถึงที่มาบ้านหลังนี้ว่าประหยัดอดออมมาทั้งปีในที่สุดวันนี้ก็มาถึงซื้อบ้านหลังแรกในราคา 10 ล้านบาทเป็นอีกหนึ่งความฝันอันยิ่งใหญ่ว่าก่อนอายุ 30 จะต้องมีบ้านหลังเล็กๆเป็นของตัวเองและวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วภูมิใจมากปลอที่รีบซื้อเพราะ 6 มิถุนายนนี้จะ 30 แล้ว และมีข้อความอีกว่าบ้านหลังนี้เธอเลือกจากดีไซน์ทำเลและขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป เป็นบ้านที่ไม่ได้แค่อยู่อาศัยแต่กำลังจะเป็นที่ผลิตผลงานถ่ายทำรายการเพื่อมอบความบันเทิงให้กับแฟนๆได้รับชม นอกจากนี้เธอยังได้ขอบคุณทั้งครอบครัวเพื่อนๆที่คอยแนะนำรวมไปถึงผู้สนับสนุนที่ไว้วางใจและแฟนๆที่ให้กำลังใจเธอมาตลอดว่าเธอจะไม่มีทางได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลยถ้าขาดแรงสนับสนุนจากบุคคลเหล่านี้ ในตอนนี้บ้านของเธอจะดูโล่งๆเพราะยังไม่ได้ตกแต่งเลยพร้อมกับฝากรายการโฮมทัวร์ดูพัฒนาการบ้านหลังนี้ไปพร้อมๆกันว่าตกแต่งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เป็นบ้านสวยของเน็ตไอดอลคนดังจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทางเราต้องขอแสดงความยินดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ